ทางด้านของคลังจังหวัดยะลานะคะก็ได้เปิดจุดให้บริการตรวจในเรื่องของผลการพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งเริ่มแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งสามารถเข้าไปตรวจเช็คพิจารณากันได้ไปจนถึงวันที่ 26 มีนาคมนี้ โดยหลังจากรัฐบาลจัดให้มีโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และเปิดให้ประชาชนยืนยันตัวตนผ่าน 3 ธนาคารค่ะก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะแล้วก็ผ่านการยืนยันตัวตน สามารถที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 เมษายน 2566 นี้นะคะ ล่าสุดทางด้านสำนักงานคลังจังหวัดยะลา ก็ได้เปิดจุดให้บริการตรวจผลการพิจารณาคุณสมบัติ แล้วก็ยื่นอุทธรณ์ได้ทันทีสำหรับคนที่ไม่ผ่านการพิจารณานะคะ ซึ่งโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เนี่ยเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้ตรวจสอบผลการพิจารณา โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2566 ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ซึ่งสำหรับใครที่จะไปตรวจสอบสิทธิ์ก็สามารถไปได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดยะลา อยู่ที่ไหนศาลากลางจังหวัดยะลาเลยค่ะ ไปไม่ถูกหรือว่าไม่สะดวกที่จะไป สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดยะลา โทรศัพท์ 073-212-010 ค่ะ